สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสวิชาภาษาอังกฤษนะครับ Welcome to English class, and today we will continue learning about present simple tense like last time. วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของ present simple tense เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาดูในรูปของโครงสร้างประโยคทั้งหมดที่มีในรูปของ present simple tense และเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะครับ เรามาเริ่มตะลุยกันเลยดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของรูปประโยคที่เป็นแบบประโยคบอกเล่า หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า affirmative ประโยคบอกเล่าแน่นอนก็คือประธานบวก วี หนึ่ง ก็คือประธานบวกกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ถ้าประธานเป็น I you we they แน่นอนเป็นรูปเดิมนะครับ คือกริยาช่องที่หนึ่ง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเป็น he she it หรือที่เราเรียกว่าประธานเอกภพหรือที่สามนะครับคำกริยาจะต้องมีการเติม s หรือ es นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มาแล้ว การเติม s หรือ es นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำแบบไหน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยาก ฉะนั้นในเรื่องของประโยคบอกเล่าก็ไม่เป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องกังวลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมาในเรื่องของในรูปของประโยคปฏิเสธ การทำเป็นปฏิเสธนะครับ จะมีการใช้กริยาช่วยคือ do กับ does เข้ามา บวกด้วย not แล้วก็ตามด้วย วี หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเมื่อใดก็ตามถ้าทำไมครับ ถ้ามีการใช้กริยาช่วย do กับ does เข้ามาบวก not ก็ต้องมีการเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นกริยารูปเดิมที่แบบไม่มีการทำไมครับ เติม s หรือ es เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของ I you we they ก็จะเป็นรูปแบบเดิมโดยไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเป็น he she it นะครับคำกริยาที่เติม s ก็ต้องกลับมาเป็นรูปเดิม เช่น she cooks ก็ต้องเป็น she doesn't cook ลักษณะแบบนี้ do บวก not นะครับ ก็คือ don't does บวก not ก็คือ doesn't นะครับ ลักษณะแบบนี้ ในการทำเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็จะต้องดูที่ว่าตัวประธานในรูปของประโยคทำเป็นอะไร I you we they he she it แน่นอน เอากริยาช่วยขึ้นต้นประโยคก่อนนะครับ เอากริยาช่วยขึ้นต้นประโยคก่อน แล้วตามด้วยประธาน แล้วตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง เช่น Do you cook? Yes, I do. Does she cook? Yes, she does.
Does Jackson cook? Yes, he does. Do Jackson and James cook? Yes, they do. และลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประโยคคำถาม แต่ทำไมครับ ห้ามลืมเด็ดขาดในเรื่องของ question mark ห้ามลืม ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะในภาษาอังกฤษนะครับ ตัวในเรื่องของสัญลักษณ์ทั้งหลายนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเราห้ามลืมเด็ดขาด อาจารย์ครับอาจารย์ขาแล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ถามเกี่ยวกับในประโยคที่เป็นให้ตอบ yes no question แน่นอนถ้าเราไม่ได้ถามด้วยให้ตอบ yes no question ก็ต้องมีการใช้ ดับเบิลยู เอช question ในการถาม ดังนั้นก็จะถามให้ตอบเป็นประโยค เช่น อะไรครับ What do you do in your free time? อย่างเช่นลักษณะว่าคุณทำอะไร คุณทำอะไรในช่วงที่คุณมีเวลาว่าง เราก็อาจจะบอกว่า I play football in my free time หรือเราอาจจะไม่ใช้คำว่า my free time เข้ามา เราก็จะบอกว่า I usually play badminton with my sister. I always go to the park, have a picnic and spend time with my family ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ถ้าการถามด้วย ดับเบิลยู เอช question ก็ตอบด้วยให้เป็นประโยค แต่ถ้าเป็นการถามให้ตอบ yes no question ก็จะมีการใช้กริยาช่วยขึ้นต้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาหลัก แล้วก็ question mark ว่าง่ายๆนะครับ yes no question ถ้าเขาถามว่าอะไรก็ตอบ ถ้าถามด้วย verb to be ก็ตอบด้วย verb to be ถ้าถามด้วย verb to do ก็ตอบตอบด้วย verb to do นักเรียนดูที่ตัวโครงสร้างตรงนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็จะทำไมครับ เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนทำไมครับ เข้าใจได้มากขึ้น อ่ะ งั้นเรามาตะลุยในคำถามสิบสองข้อว่าจะตอบแบบไหนดี อ่ะ เรามาอ่านกันพร้อมกันก่อนข้อแรก Repeat after me. Read, do, have, sings, does, watches, travel, drinks, walk, eats, don't, doesn't. อ่ะ มาดูนะครับ ในตัวคำ number one John eats breakfast at six o'clock in the morning. John ทำไมครับ ทานอาหารเช้าทำไมครับ เวลา หกนาฬิกาตอนเช้า อ่ะเราดูนะครับ การถ้าเราจะบอกว่าจอห์นทานอาหารเช้า เราพูดได้สองแบบคือ eat breakfast กับอีกคำหนึ่งคืออะไรครับ have breakfast แต่ในที่นี้จอห์นทำไมครับ เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สามเพราะฉะนั้นอันนี้เราใช้ John has breakfast แทนก็ได้ has breakfast John has breakfast John has dinner John has lunch ลักษณะแบบนี้อ่า very good. Number two. I often books in my free time. อ่าจะตอบว่าอะไรดีครับ เราทำอะไรเกี่ยวกับหนังสือ Very good. Read. Number three. You like to study English? Yes, I do. นักเรียนคิดว่าน่าจะตอบว่าอะไรดีครับ Very good. Do แต่ขึ้นต้นประโยคต้องเขียนเป็น capitalization. Very good. ต้องเป็น Do you like to study English? Yes, I do. Very good. Number four. My father always songs in the shower. Eh, what would you do with the song? Exactly. You sing? Yeah, exactly. My father's always sings songs in the shower. ดูนะครับ อย่างงนะใน number four always นะครับ เติม s เสมอนะครับ เพราะเป็นคำของมันอยู่แล้วนะครับ sings เติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์รูปที่สาม songs เติม s คนเราร้องเพลงกี่เพลงหลายเพลง อันนี้เป็น plural. Very good. Number five. Does Julie work on Saturdays? No, she อ่าดู Saturday เติม s หมายถึง every Saturday อ่า every Saturday. Does Julie work on Saturdays? Julie ทำงานทุกๆวันเสาร์หรือเปล่า No, she Very good. Doesn't. อ่าฮะ Number six. Would you like to to Hawaii on our next holiday? อันนี้ไม่ได้อ่านฮาวายนะครับ ในภาษาอังกฤษ Hawaii เราอ่านว่า Hawaii เพราะเป็น Hawaii นี่คือเป็นรัฐในหนึ่งในรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยเราอ่านว่า Hawaii แต่ในภาษาอังกฤษ in English we pronounce Hawaii as Hawaii นะครับอ่า Would you like to นายคิดว่าอะไรดี Very good. To travel to Hawaii on our next holiday. Yes, I would like to, because I've never seen Hawaii before. Wow, very good. Hawaii is one of the most beautiful um, places in the world. นะ Very well. Number seven. I live close to my company. อ่าดูนะครับ อันนี้นักเรียนจะจะงง Close ในที่นี้ก็คือใกล้นะครับ Company it is another meaning of friend นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ office or firm นะครับ Company ก็คืออะไรครับ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ช่วยหน่อย ดูสิ ถ้าครูจะแกล้งนักเรียนเลยจะนึกออกไหมอ่าเอาเข้าจริงๆนะครับคำว่า company อีกความหมายหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนกับคำว่า friend นะครับ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ office เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีตัวบ่งชี้ เอ๊ะมันจะเป็น friend หรือจะเป็น office ก็ดูคำว่าอะไรครับ work เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ใกล้อะไรครับ อันนี้ก็ต้องเป็น office ให้เราไปดูนะคำว่า company ดูนะครับ company friend คำนี้มีความหมายมากกว่าหนึ่งคำขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เหมือนคำว่า bank ที่แปลว่าธนาคาร อีกความหมายหนึ่งก็คืออะไรครับ ตลิ่งริมน้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหมายครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจะใช้แบบไหน ต้องดูที่ตัวบริบท ดูตัวที่ text ในในในเนื้อความ I live close to my company, so I can I can walk. Very good. I can walk to work. อันนี้ travel ออกไปแล้วโอเค number eight อ่าต่อไป number eight. Mister Smith always tea in the afternoon. ตัวนี้นะ เราทำอะไรกับ tea ได้ นอกจากแค่คำว่า very good, drinks. Number number nine. My classmate his favorite T V show after class.
Look at classmate อ่า classmate เทียบเคียงได้กับประธานคือ อะไรครับ he กับ she อ่า he or she เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับอะไร favorite T V show เพราะฉะนั้นเราใช้อะไรครับ favorite T V show very good watches Number ten I'm sorry I have time to talk to you now have time to talk to you now ใช่แล้วครับ I don't have time to talk to you now. Eleven. Your cousin have a job? Yes, she does. อันนี้ใช้เลยดี มีข้อเดียว Very good. Does your cousin have a job? Yes, she does. Cousin ก็คืออะไรครับ Cousin คืออะไร เกี่ยวกับครอบครัวของเราหืมให้ทาย cousin คืออะไรครับ Cousin cousin ก็คือลูกพี่ลูกน้องนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็คือ relative นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูดีๆ and twelve I don't อะไรครับ เดี๋ยวข้อสุดท้าย I don't have a pen. Could I borrow could I please borrow your pen? Yes, you could. ลักษณะแบบนี้ ตรงนี้จะไม่ยากเห็นไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น you have to read the sentence carefully. Then you can find the word that is um, appropriate to the sentence, right? Otherwise you cannot find it. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไมครับ ดูรูปประโยค แล้วก็ identify ว่า เอ๊ะคำนี้มันจะตรงกับคำไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับ present simple tense ก็คือต้องเป็นกริยาช่องที่หนึ่งทั้งหมดอย่างเดียวนะครับ มันจะไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้ อย่าลืม present simple tense ทำไมครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไหน แบบไหนครับ present simple tense เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบัน ที่ทำไมครับ เป็นกิจวัตรประจำวันสม่ำเสมอ แล้วก็ทำไม เป็นความจริง เป็นสิ่งที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นประตูเปิดสู่การเรียนภาษาอังกฤษเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราทำไมครับ เข้าใจได้ง่ายขึ้น อย่างที่เขาบอกว่า The simple present tense is one of several forms of present tense in English. It is used to describe habits, unchanging situations, general truths, and fixed arrangement. The simple present tense is simple to form. Just use the base form of the verb. I take, you take, we take, they take. And the third person singular take an S at the end. He takes, she takes. อ่า เห็นไหมอันนี้ก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษอีกนิดหนึ่งว่าทำไม ถ้าทำไมครับ present simple tense ก็คือก็เป็นเกี่ยวกับการที่เราใช้เพื่อบรรยายเกี่ยวกับในเรื่องของลักษณะนิสัยของสถานการณ์ที่มันเป็นความจริงนะครับ สิ่งที่ทำไมครับ มันได้แบบว่าเขาเรียกว่าระบุชี้ชัดเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบก็คือมีการใช้กริยาช่องที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สามก็จะมีการเติม s หรือ es ส่วนนี้จะไม่ยาก เรียนก็มาฝึกฝน เรียนก็มาดูเกี่ยวกับในเรื่องของโครงสร้างตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็การตอบในประโยคคำถามเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้นักเรียนทำไมครับ เข้าใจได้มากขึ้น สำหรับวันนี้ thanks for coming to the class. Have a lovely day. Take care of yourself and see you again next time. Goodbye.